เราจะสร้างสรรค์สิ่งใหม่เพื่อส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้น
พวกเราทีม ADD Automatic Drug Dispensing System จากสถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์ครับ
Automatic Drug Dispensing System หรือระบบห้องจ่ายยาอัตโนมัติ จะนำ 2 ระบบเข้ามาช่วยกันคือ 1 เครื่องจ่ายยาอัตโนมัติ และ 2 ระบบ Pick to Light ทั้ง 2 ระบบนี้จะมาช่วยแก้ปัญหาของ Human Error และช่วยให้เพิ่มประสิทธิภาพในการจ่ายยามากยิ่งขึ้น อีกทั้งยังเพิ่มความปลอดภัยให้กับผู้ป่วยและญาติผู้ป่วย ในการที่จะไม่ต้องมาแออัดรอรับยาหน้าห้องจ่ายยาในสถานการณ์โควิด -19
ADD Automatic Drug Dispensing System หรือระบบห้องจ่ายยาอัตโนมัติ ช่วยเพิ่มเรื่องของความปลอดภัย และความเชื่อมั่นด้านการบริการให้กับสถานโรงพยาบาล โดยมุ่งเน้นไปยังกลุ่มเป้าหมายที่เป็นโรงพยาบาลภาครัฐและเอกชน ที่มีกลุ่มเป้าหมายหรือลูกค้าเข้าใช้บริการเป็นจำนวนมาก ซึ่งค่าใช้จ่ายเริ่มต้นสถานพยาบาลทุกระดับสามารถเข้าถึงได้ เพื่อขยายฐานกลุ่มลูกค้าให้รวดเร็วที่สุดในช่วงแรก ซึ่งราคาของ Automatic Drug Dispensing System ถ้าเปรียบเทียบกับกลุ่มคู่แข่งหรือผู้ประกอบการรายอื่นจากต่างประเทศ ของเรามีราคาที่ถูกกว่า และเข้าถึงได้ง่ายที่สุดครับ สามารถติดต่อเราได้ที่เพจ Facebook ADD Automatic Drug Dispensing System หรือสามารถติดต่อผ่านศูนย์นวัตกรรมบริหารธุรกิจ BAIC สถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์ครับ